เตือนภัย ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบถึงวันที่ หก เดือนเมษายนนี้ ฉบับที่ สิบเจ็ด ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบถึงวันที่ หก เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคเหนือ ด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน จึงขอให้ประชาชนณบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งระวังอันตรายจากฟ้าผ่าในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนไว้ด้วยนะครับ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับ โดยจะมีผลกระทบดังนี้ วันที่ ห้า เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และนครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด และวันที่ หก เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี และนครปฐม ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมตะวันตกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือนะครับ สามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และก็อย่าลืมติดตามข่าวสารได้ทางเพจพยากรณ์อากาศบายสภาพอากาศจังหวัดตรังและช่อง YouTube พยากรณ์อากาศบายสภาพอากาศจังหวัดตรัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ